กลับมาติดตามเรื่องดังหลังข่าวกันต่อนะคะคุณผู้ชมก่อนที่จะไปติดตามเรื่องของมติของศาลรัฐธรรมนูญอีกหนึ่งเรื่องไปดูที่ศาลอาญากันหน่อยแล้วกันค่ะไปดูบรรยากาศกันหน่อยวันนี้คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปที่ศาลนะคะเพราะว่าวันนี้ศาลนัดสืบพยานฝ่ายโจทก์ในคดีที่คุณทักษิณถูกร้องเรื่องของมาตรา 112 กับเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์นักข่าวไปรอเจอค่ะว่าจะเจอคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือไม่เพราะว่าทนายความบอกไว้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วค่ะว่าเดี๋ยววันนี้คุณทักษิณจะเดินทางไปศาลด้วยตนเองและหลังจากนี้จะพิจารณาเดินทางไปศาลในทุกๆนัดที่ศาลเรียกนะคะเรื่องนี้เป็นคดีสืบเนื่องมาหลังจากก่อนหน้านี้อัยการสูงสุดนะคะได้ยื่นฟ้องต่อศาลว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์และวันนี้เป็นวันที่ศาลนัดสืบพยานฝ่ายโจทก์ กรณีนี้ ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งนู้นเลยค่ะเมื่อปี 2558 ที่คุณทักษิณไปสัมภาษณ์กับสื่อของเกาหลีใต้นะคะบรรยากาศวันนี้คุณทักษิณก็เดินทางมาแต่ว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับนักข่าวนะคะแล้วก็จะเห็นว่ามีมวลชนกลุ่มคนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งละค่ะก็มาปักหลักให้กำลังใจคุณทักษิณที่หน้าศาลอาญาด้วยและพอเสร็จสิ้นการพิจารณาของศาลแล้ว ทางคุณทักษิณเองก็เดินทางออกจากศาลไปในทันทีนะคะแต่คนที่มาให้สัมภาษณ์ก็คือคุณวิญญัติชาติมนตรีค่ะทนายความส่วนตัวของคุณทักษิณคุณวิญญัติเนี่ยบอกว่า วันนี้เป็นการนัดสืบพยานนัดแรกทุกอย่างถือว่าราบรื่นไปได้ด้วยดีค่ะและศาลก็ออกข้อกำหนดให้พิจารณาเป็นการลับก็เลยไม่สามารถจะมาอธิบายกับนักข่าวได้ละค่ะว่าไอ้เจ้าขบวนการการพิจารณามันเป็นยังไงการสืบพยานเป็นยังไงและเดี๋ยวจะสืบใครบ้างเอาเป็นว่าวันนี้สืบจบไปแล้ว3ปากเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีอีก4ปากทั้งเช้าและบ่ายและวันสุดท้ายอีก3ปากซึ่งคุณทักษิณก็จะเดินทางมาสอบพยานเองทั้ง3วันเลยนะคะ ส่วนกรณีที่ การสืบพยานที่จะเกิดขึ้นนั้นสุดท้ายแล้วคุณทักษิณจะชนะหรือไม่อย่างไรเนี่ยคุณวิญญัติบอกเลยว่าทั้งหมดขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลค่ะที่จะชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานต่างๆทั้งพยานฝ่ายโจทก์และพยานฝ่ายจำเลยแต่ยืนยันว่าคุณทักษิณไม่ได้หนักใจตั้งแต่แรกเพราะว่าคุณทักษิณเองเป็นคนที่ถูกกระทำตกเป็นเหยื่อและไม่สมควรจะโดนฟ้องตั้งแต่แรกอยู่แล้วมีเสียงสัมภาษณ์ของทนายของคุณทักษิณค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นนัดแรกในจำนวน3นัดที่โจทก์จะ มีเวลาในการสืบหรือนำพยานหลักฐานขึ้นมาเบิกความนะครับ ก็ขั้นตอนก็คือ โจทก์ก็จะนำพยานที่นัดไว้น่าจะประมาณ3ปากนะครับเข้าเบิกความแล้วทางฝ่ายจำเลยเนี่ย โดยทนายจำเลยก็จะมีการถามค้าน ก็มีเพียงเท่านี้ครับกระบวนการพิจารณาก็ยังมีเท่านี้อยู่แล้วก็ยังไม่ถึงเวลาที่ท่านจะขึ้นเบิกความ
คือของโจทก์มี3ปากแล้วของจำเลยมี
วันนี้3ปากทั้งหมดโจทก์น่าจะมี10ปากนะครับจะแบ่งเป็น3วัน
ทางโจทก์นี่คือมีใครบ้างพอจะทราบไหมคะ
ต้องถามโจทก์เองนะครับต้องถามโจทก์นะครับผมขออนุญาตที่จะไม่
คุณทักษิณจำเป็นต้องมาศาลอีกรอบไหมคะหลังจากนี้รวมถึงวันนี้ด้วยอะไรเงี้ย
คือวันนี้เป็นหน้าที่ที่ท่านจะต้องมานะครับเนื่องจากว่า คดีนี้เป็นคดีที่ ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือได้รับการประกันตัวระหว่างพิจารณานะครับ ท่านจึงมีหน้าที่จะต้องมาปรากฏตัวต่อศาลเนื่องจากเป็นนัดแรกนะครับ ก็ต้องดูครับว่าทางศาลอาญาท่านจะมี ข้อกำหนด หรือออกข้อกำหนดในการพิจารณาคดีหรือไม่นะครับซึ่งก็ถ้าหากออกข้อกำหนดเราก็ต้องปฏิบัติตามนั้น ข้อกำหนดก็คงจะไปเป็นเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยแล้วก็ให้เกิดความราบรื่นในการพิจารณาคดี